จะซึ้งกันไม่ได้เลยนะครับวันนี้ ผมมีอีกหนึ่งคนที่ก็จะซึ้งกันไม่ได้อีกครับ เพราะว่าเราก็จะติดตลกกันเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าพี่ชายของผมคนนี้เป็นอีกหนึ่งไอดอลของผมนะครับ ในการในการร้องเพลงในการใช้ชีวิตนะครับ ในการเป็นศิลปินจาก The Golden Song นะครับ วันนี้รู้สึกดีใจมากเป็นเป็นเกียรติมากๆครับ <laughs> จริงๆดีใจทุกครั้งที่ได้ร่วมโอ้โหดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานทุกครั้งนะครับ กับพี่ชายของผมนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่โตโต้ ธนเดชครับ
สวัสดีครับเอาเสียงเสียงเสียงดังๆหน่อยเลยวันนี้สวัสดีครับสวัสดีทางด้านนี้ด้วยนะฮะสวัสดีทางด้านนู้นด้วยครับผม
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีนะฮะสวัสดีด้านหลังด้วยครับสวัสดีฮะสวัสดีครับพยายามใช้เวทีให้คุ้ม
บัตร มีบัตรห้าร้อยด้วยนะพี่
อยู่ไหนอะ
ตรงนู้นนะ
ข้างนอกเหรอ
ใช่ครับ
ดูใครเนี่ยสวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้ดีใจมากที่ได้มาเจอแม่ๆพี่ๆแฟนๆของน้องภูมินะครับเพราะว่าเป็นเรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกเลยดีกว่าที่แบบได้เจอกันจริงๆจังๆขนาดนี้เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ได้ร่วมงานกันแบบที่เห็นกันใกล้ๆขนาดนี้เท่าไหร่นอกจากแบบงานคอนเสิร์ตใหญ่ๆเลยอะไรเงี้ยวันนี้ก็ดีใจที่ได้เห็นอีกหนึ่งความสำเร็จของน้องคนนี้ถึงแม้ว่าเวลาอยู่ด้วยกันส่วนตัวจะไม่ค่อยพูดจาดีๆกันเท่าไหร่นะครับ
อืม ใช่ ครับ
<laughs>
<laughs> เรียกว่านับนิ้วได้เลยดีกว่า
ใช่
ใช่
ก็ใช่อยู่
ครับวันนี้พี่โต้เอาเพลงอะไรมาร้อง
จริงๆเมื่อกี้ผิงผิงร้องเพลงสนุกสนานมากก็เลยอยากมีเพลงสนุกสนุกมามอบให้เหมือนกันวันนี้โอ้โห
ใช่ เฮ้ยโอ้โหนี่คือเตรียมเต้นเลย
เต้นกันกระจาย
เพลงนี้ชื่อว่า
บอกเลยว่าเต้นกันกระจายเพลงนี้สนุกมากชื่อเพลงว่าคาถามหานิยมครับ <laughs> จะเต้นตอนไหนคือว่าอยากจะเอาเพลง
ครับ อืม
คาถามหานิยมเนี่ยมาร้องให้กับแฟนๆบ้านภูมิแฟมได้ฟังกันเพราะว่าอยากจะมาเป่าคาถาไม่ได้ให้ตัวเองแต่ว่าให้น้องภูมินะให้แม่ๆพี่ๆทุกๆคนนะฮะรักแล้วก็เอ็นดูน้องภูมิไปนานๆอ่ะฟังกันกับคาถามหานิยมดีกว่าครับ
ครับ อืม ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่โต้ครับ
ขอบคุณครับขอเสียงกรี๊ดดังๆเป็นกำลังใจอีกสักครั้งได้ไหมครับขอบคุณครับโอมจะเป่าคาถามหารวยดลหัวใจคนสวยให้มาหลงเสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็กทั้งนางเอกลิเกทั้งแม่ค้าหาเพรทั้งที่อยู่โรงงาน โอมเพียง จะเสกคาถาลงหน้าหน้าทองให้ภูมิมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้านอย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานๆเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปีพบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผล บุญเกื้อหนุน นำใจถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้ เบื่อเรา โอมมัวเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา ขอบคุณแดนเซอร์ด้วยนะฮะ ขอเสียงคนรักน้องภูมิดังๆอีกสักครั้งเลย โอมเพียง มัวเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา ขอบคุณครับ
โอมเพียง
นี่แหละนี่แหละ
โอ้เหม็นเหรอ
เหม็น
ขอโทษ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ขอบคุณมากครับพี่
จ้ะ <laughs>
<laughs> ยังไงสิ
ก็ดีใจแหละดีใจที่ที่ได้มาเห็นบรรยากาศแบบนี้เพราะว่าโต้ก็รู้จักกับภูมิมาหลายปีเนาะตั้งแต่ที่เข้ามาโกลเด้นซองเห็นตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าว่าเขามาด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆถึงแม้ว่าตอนนั้นจะไม่สนิทกันก็ตามนะครับ
แล้วตอนนี้สนิทแล้ว
เกลียดครับ ล้อเล่น
เฮ้ยอยากยิงจังเลย
<laughs> ตอนนี้ก็คือรักบ้างไม่รักบ้างแล้วแต่ครับแล้วแต่ ล้อเล่น
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะรักสิผมรักพี่ผมรักพี่โต้
ล้อเล่น รัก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  เอาจริงก็จะ ไม่ไม่มีปัญหา
โอ้
พอพูดอะไรดีๆปุ๊บไม่มันไม่ค่อยดัง
โห อ๋อเหรอ
เออ
อืม
ก็ดีใจจริงๆ ดีใจแล้วก็ภูมิใจกับกับน้องแล้วก็กับครอบครัวของน้องทุกๆคนเลย ดีใจที่น้องมีวันนี้นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดหน้าที่ที่ทำให้ ทุกคนรักเขาอย่างหนึ่งคือด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็การพัฒนาตัวเองของเขาแหละที่ที่ไม่เคยหยุดนิ่งอะไรเงี้ยแต่สิ่งสำคัญมากกว่าการความสามารถหรือการพัฒนาตัวเอง คือแรง support เป็นสิ่งสำคัญจริงๆ การที่จะทำให้ศิลปิน หรือว่านักแสดงทุกคน มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นได้ มันขึ้นอยู่กับแรง support จากทุกๆคนจริงๆ ขอเสียงปรบมือดังๆกับตัวเองด้วยครับ ขอบคุณมากๆที่รักน้องชายคนนี้นะครับ อยากให้สนับสนุนเขาไปนานๆ เพราะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญจริงๆ การที่มีคนรักเยอะแยะแบบนี้ แล้วก็จัดงานให้เขาในทุกๆปี แล้วก็สนับสนุนเขาในทุกๆงานเป็นเรื่องสำคัญมากๆ นอกจากกำลังใจแล้วขอบคุณกำลังกายแล้วก็กำลังเงินที่มอบให้น้องด้วยขอให้รักน้องภูมิไปนานๆ ขอเสียงดังๆให้กับน้องภูมิด้วยครับ
ขอบคุณครับขอเสียงให้กับพี่โต้ด้วยคร
ขอบคุณมากครับคัรับขอบคุณนักดนตรีด้วยครับ
บ